ไม่ชินเส้นทาง
ครับ
อันนี้มันก็ต้องดูดีๆมากเลยนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับหนุ่มสาธารณสุข
โอ้
เออ
คนหนึ่งเขาจะไปประชุมเอาลูกเอาเมียไปด้วยแล้วลูกยังเล็กค่ะ
ครับ
เฮ้ย
ลูกหกเดือนเอง
ทำไมถ่ายน้ำ
เออ
ก็ไม่ชินทางอ่ะดอม
เฮ้ย
ตกเหรอ?
ก็อืมนั่นอ่ะ
ลงคลองชลประทานเนี่ยนะ
ใช
ตกไปทั้ง่คันเลย
แล้วสภาพจิตใจเขาจะเป็นยังไงพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมคิดดูสิคือตัวเขานะรอด
อ้าว
แค่ตัวเขาไง
อ้าว
แล้วลูกแล้วเมีย
นี่ไงเมียกับลูกสาวหกเดือนอ่ะ
โอ้ดูดูดูโอ้พี่เอ้ย
โอ้ยใจจะขาดคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงถนนเลียบคันคลองชลประทานค่ะในพื้นที่ตำบลดอนชะเอมที่อำเภอท่ามะกาของกาญจนบุรีเมื่อวานนี้ตอนกลางวันเลยแดดยังเปรี้ยงอยู่เลยนะคะ รถเก๋งฮอนด้าสีเทาเนี่ยมันพุ่งตกลงไปในคลองชลประทานคนติดอยู่ในรถ แล้วมีพลเมืองดีก็ต้องรีบไปช่วยคนก่อนค่ะเอาตัวคนขับออกมาได้คนขับเนี่ยคือนายนันทชัยอายุสามสิบหกปีเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเมียเนี่ยคือนางสาวกัญจนพรอายุสามสิบสามปีแล้วก็ลูกสาววัยกำลังน่ารักเลยหกเดือนติดอยู่ในรถแล้วหลังจากนั้นเนี่ยรถจมไปในคลองนักประดาน้ำก็งมค้นหากู้ซากรถขึ้นจากน้ำ
อืม
เฮ้ย
หืม
แม่กับลูกที่อยู่เบาะหลัง เสียชีวิตแล้วนะคะข้าวของเครื่องใช้ต่างๆตุ๊กตาของลูกสาวกระติกน้ำกระเป๋าเสื้อผ้ากระเป๋าผ้าอ้อมเด็กเนี่ย ก็ยังอยู่ในนั้นส่วนสภาพรถเก๋งอ่ะด้วยความที่มันพุ่งลงไปอะค่ะก็พังยับเลย คนเป็นพ่อคนเป็นสามีก็คือตัวคนขับนายนันทชัยเนี่ย ร้องไห้เพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เขาต้องสูญเสีย ลูก และเมียตลอดกาลค่ะ
อื้อฮือ
เพื่อนของเขาเนี่ยบอกบอกว่านันทชัยทำงานอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุข ต้องมาประชุมที่กาญจนบุรีเขาก็เลยมากับเมียมากับลูกตอนเดินทางมาเนี่ยคือคณะเขาเดินทางมาก่อนก็ไปถนนอีกเส้นหนึ่งแต่ก็ไม่รู้ว่านันทชัยเนี่ยทำไมถึงเลือกใช้เส้นทางเลียบคลองชลประทาน หรือว่ามันเป็นลัดเลาะเหรอเป็นทางลัดทางเลาะไปใช่ไหม
น่าจะเออเออพี่ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นถนนเลียบคลองชลประทานอะไรอย่างเงี้ย
พอ อ่ะ พอขับไปเองก็อ่ะก็มาทางนี้ละกันไม่ชินเส้นทางด้วยอะค่ะ ทีนี้กำนันตำบลท่ามะกาอย่างกำนันจิรายุจำปาไทยบอกว่าผมมาขับรถผ่านมาเจอเหตุการณ์พอดีผมก็รีบลงไปช่วยเหลือแล้วก็มีพลเมืองดีที่ไปช่วยทุบกระจกจนคนขับรถเนี่ยออกมาได้แต่ก็ช่วยได้ทันคนเดียวนะคะแล้วก็บอกด้วยบอกว่าถนนเส้นนี้มันเป็นทางลัดจากราชบุรีนครปฐมเกิดอุบัติเหตุรถตกคลองบ่อยๆมีผู้เสียชีวิตด้วยที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นน่ะก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาแนวทางในการแก้ไขตรงนี้หน่อยจะทำอะไรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุลักษณะนี้แล้วก็มีความสูญเสียอีกนะคะ